คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นี่แหละค่ะมีการอนุมัตินะคะวิธีการกู้เงิน โดยการออกโทเค็นดิจิทัลของรัฐบาลค่ะหรือว่า G-TOKEN นั่นเอง ตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะ ซึ่งรัฐบาลก็มีเป้าหมายที่จะสร้างโอกาสและก็การส่งเสริมเรื่องของการลงทุนให้กับพี่น้องประชาชนอีกด้วยค่ะ ในประเด็นนี้นะคะทางครม.นะคะในที่ประชุมเองได้มีการอนุมัติวิธีการกู้เงินโดยการออกโทเค็นดิจิทัลของรัฐบาล ตามที่กระทรวงการคลังได้มีการเสนอ ซึ่งรัฐบาลก็มีเป้าหมายที่จะสร้างโอกาสและการส่งเสริมเข้าถึงการลงทุนที่มีคุณภาพให้กับพี่น้องประชาชน โดยผลักดันให้ตัว G-TOKEN เนี่ยแหละค่ะ ให้เป็นเครื่องมือการระดมทุนรูปแบบใหม่ของทางกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นการนำเสนอการเงินแบบประยุกต์ใช้เพื่ออำนวยความสะดวก และเพิ่มทางเลือกในการลงทุนให้กับประชาชนมากขึ้น นอกจากนี้ค่ะการออก G-TOKEN นะคะยังช่วยพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล และก็ช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมดิจิทัลในอนาคต โดยทางรัฐบาลก็มีการเน้นย้ำในเรื่องของระบบและกระบวนการค่ะว่า มีความปลอดภัยอย่างแน่นอน โปร่งใสและก็สามารถตรวจสอบได้ รวมถึงเป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็ยังเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน โดยตรงนี้เองนะคะถือว่าเป็นการอนุมัติวิธีการกู้เงินโดยการออกโทเค็นดิจิทัลของรัฐบาลหรือว่า G-TOKEN นี่แหละค่ะ ตามมาตรา 10 วรรค 1 แห่งพรบนะคะการบริหารหนี้สาธารณะพุทธศักราช 2548 และอนุมัติในหลักการร่างประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการออก โทเค็นดิจิทัลอีกด้วยค่ะ
ค่ะด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะท่านรองพิชัยชุนหวชิระนะท่านก็เปิดเผยว่า G-Token หรือว่า Government Token นะคะพันธบัตรสินทรัพย์ดิจิทัลรูปแบบใหม่นี้เป็นเครื่องมือในการออมและลงทุนรูปแบบใหม่สำหรับประชาชนโดยตรง วงเงินทดลอง 5,000 ล้านบาทค่ะซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ภาครัฐใช้รูปแบบสินทรัพย์ดิจิทัลในการระดมทุนจากประชาชนโดยตรงซึ่งโดยทั่วไปการออมธนบัตรหรือว่าการออกธนบัตรออมเงินจะออกโดยสถาบันขายให้กับประชาชนนะคะก็คือจะเป็นการขายให้กับประชาชนเราก็จะเคยได้ยินว่าไปซื้อธนบัตรของธนาคารธกส.ของธนาคารนั้นธนาคารนี้นะคะอันนี้นะคะเราจะเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนมากขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือระดมทุนให้รัฐบาลซึ่ง
ค่ะ
G-Token เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความมั่นคงไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีนะคะและไม่สามารถนำไปใช้แทนเงินสดหรือซื้อขายสินค้าได้ไม่ใช่เครื่องมือการชำระเงินแต่ประชาชนจะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าการฝากเงินทั่วไปโอ้ฟังแบบนี้แล้วใจฟูเลยนะคะและที่สำคัญสามารถเริ่ม
ค่ะ
ต้นลงทุนนะคะเริ่มต้นลงทุนได้น้อยสมมุติว่าจะลงทุน จะลงทุนเริ่มต้นเพียง100 บาท 1,000 บาทก็ได้
อืม
นะถือเป็นส่วนหนึ่งของหนี้สาธารณะไม่ได้เป็นการเพิ่มเงินใหม่นะคะหรือว่าไม่ได้เป็นการพิมพ์เงินใหม่ขึ้นมาค่ะ
โอ้โห ตรงนี้เองนะคะ ก็ถือว่าหลายๆคนฟังก็อาจจะ มันไม่ได้แบบแปลกต่างจากตัวคริปโตนะคะซึ่งแต่ว่ามันมีความปลอดภัยกว่าอย่างแน่นอน โดยการออก G Token ในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่ามีเป้าหมายสำคัญ 2 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกคือการเพิ่มเครื่องมือระดมทุนของรัฐบาล 2 คือการขยายโอกาสเข้าถึงการลงทุนให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่มีเงินลงทุนน้อย ซึ่งที่ผ่านมาอาจจะไม่สามารถเข้าถึงตราสารหนี้ของรัฐได้ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลได้อย่างทั่วถึงนะคะ โดยตรงนี้เองนะคะ ทางคุณพิชัยเองก็ยืนยันว่าตัว G Token เนี่ยจะอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วก็ปลอดภัยรวมถึงโปร่งใสอย่างแน่นอนนะคะ โดยทั้งนี้เองค่ะก็ได้มีการหารือร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ และหน่วยงานกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องเพื่อวางโครงสร้างของระบบให้มีความมั่นคงและก็เชื่อถือได้ค่ะ
ค่ะส่วนข้อกังวลนะคะจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ที่มีต่อการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลในระบบเศรษฐกิจนั้นทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันว่าเจ้า G Token นี้ไม่ใช่เครื่องมือชำระเงินตามกฎหมายไม่เป็นภัยต่อเสถียรภาพของเงินบาทสำหรับการเปิดให้ประชาชนจองซื้อ G Token คาดว่าจะเริ่มต้นได้ภายใน 2 เดือนข้างหน้านี้คุณผู้ชมที่สนใจฟังไว้นะคะโดยจะวางแผนเปิดจำหน่ายจริงในช่วงเดือนพฤศจิกายน
อืม
2568 ภายใต้ขนาดการทดลองที่เหมาะสมการพิจารณาขยายวงเงินหรือขอบเขตการดำเนินงานเพิ่มเติมในระยะถัดไปหากได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนเอาง่ายๆคือช่วงแรกอาจจะมีการทดลองก่อน
อืม
ว่าวงเงินแค่นี้นะแต่ถ้าได้รับเสียงตอบรับดีในอนาคตก็จะมีการขยายวงเงิน
ค่ะ โดยทั้งนี้นะคะกระทรวงการคลังนะคะโดยสำนักบริหารหนี้สาธารณะนะคะได้มีการกำหนดคุณลักษณะของ G Token ให้เป็นแหล่งลงทุนศักยภาพสูงให้กับประชาชนจะความหมายนั่นก็คือมีความเสี่ยงต่ำนะคะรวมทั้งการกำหนดอัตราผลตอบแทนล่วงหน้าไว้อย่างชัดเจนภายใต้การกำกับดูแลตามกฎหมายและประกาศของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้นะคะยังสามารถซื้อขายในตลาดรองได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งช่วยให้ผู้ลงทุนสามารถบริหารจัดการเรื่องของการเงินแล้วก็สภาพคล่องได้เป็นเฉพาะได้อย่างดีเลย
อืม อืม
โดยตรงนี้เองทางสบน.นะคะก็จะได้มีการกำหนดเรื่องของแผนการเสนอขาย G Token ให้กับพี่น้องประชาชนครั้งแรกภายในปีนี้แหละค่ะ 2568 โดยการกู้เงินภายใต้กรอบการกู้เงินเพื่อชดเชยการลง
เกี่ยวกับเรื่อง
การขาดดุลงบประมาณนะคะภายใต้แผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ
ค่ะอืม
2568 นะคะปรับปรุงครั้งที่ 1 ผลตอบแทนของ G-TOKEN จะมีการ เบิกจ่ายงบชำระหนี้ในกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี ซึ่งเป็นหนี้สาธารณะเช่นเดียวกับเครื่องมือระดมทุนอื่นๆ ซึ่งตรงนี้เขาก็มีแผนอย่างที่บอกไปค่ะว่าก็ต้องมีการทดลองกันก่อนว่าจะยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการลงทุนรูปแบบใหม่
ใช่ค่ะ และที่สำคัญก็ต้องสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วย
ค่ะ
เพราะหลายคนได้ยินคำว่าหนี้สาธารณะมาก็กังวลแล้วว่าความมั่นคงเสถียรภาพเกี่ยวกับเรื่องของเงินบาทมันเกี่ยวข้องไหมอันนี้ทางภาครัฐทางกระทรวงการคลังก็ได้ชี้แจงมาแล้วว่าไม่มีผลเสียซะส่วนใหญ่ไม่มีผลเสียหรอกไม่กระทบ่หรอกนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช
ก็ในมุมมองของ ภาครัฐเองก็มองว่าในอนาคตมันเป็นผลดีกว่าแน่นอนนะคะ
อืม